พระปิดตา หลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูง จังหวัดนนทบุรี พระปิดตาที่สร้างโดยหลวงปู่เอี่ยม เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกรักที่เก่าแก่และได้รับความนิยมสูงสุดมาตั้งแต่โบราณกาล มีค่านิยมสูงและหายากมาก นักเล่นพระรุ่นเก่า กล่าวว่าหาได้ยากกว่าพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามเสียอีก คำกล่าวนี้คงไม่เกินความจริง สังเกตได้จากภาพถ่ายพระที่ปรากฏให้เห็นมีจำนวนน้อยกว่ากันมาก สำหรับวัดสะพานสูง เดิมชื่อวัดสว่างอารมณ์ ตั้งอยู่ที่อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี อยู่ทางด้านฝั่งตะวันออกของคลองพระอุดม เป็นเขตติดต่อกับจังหวัดปทุมธานี ได้เปลี่ยนชื่อจากวัดสว่างอารมณ์มาเป็นวัดสะพานสูงในสมัยรัชกาลที่ห้า ประวัติหลวงปู่เอี่ยม ปฐมนาม พระอธิการเอี่ยม ปฐมนาม เกิดเมื่อประมาณพ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบ ในสมัยรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เป็นบุตรของนายนาคและนางจันทร์ ชาวบ้านตำบลบ้านแหลมใหญ่ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี อุปสมบทเมื่ออายุ ยี่สิบ ปี ที่วัดบ่อปากเกร็ด ได้รับฉายาว่าปฐมนาม บรรพชาแล้วไปจำพรรษาเพื่อศึกษาพระปริยัติธรรมที่วัดกัลยาณมิตรเจ็ดพรรษาด้วยกัน และวัดประยูรวงศาวาสสามพรรษา ต่อมาได้ไปจำพรรษาเพื่อศึกษากรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานที่วัดนวลนรดิศเป็นเวลาอีกประมาณห้าพรรษาอยู่ถึงในราวพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า หลังจากนั้นจึงได้กลับมาอยู่ที่วัดสะพานสูงในปีพ.ศ. สองพันสามร อยเก้าสิบหก ซึ่งในขณะนั้นยังใช้ชื่อเก่าว่าวัดสว่างอารมณ์ จึงนับว่าท่านได้เป็นเจ้าอาวาสวัดสะพานสูงตั้งแต่พ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบหก เป็นต้นมา แทบทุกปีท่านมักจะออกธุดงค์ โดยเฉพาะแถวปราจีนบุรี มีเรื่องราวคุณวิเศษของท่านในการออกธุดงค์และการดูแลลูกศิษย์ที่ออกธุดงค์ด้วยกันมากมายหลายเรื่อง หลวงปู่เอี่ยมท่านถึงแก่มรณภาพเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า อายุได้ แปดสิบ ปี พรรษาที่ ห้าสิบเก้า ก่อนที่ท่านมรณภาพ ท่านได้มีเมตตากล่าวกับลูกศิษย์อันเป็นอมตะวาจาว่า ถ้ามีเหตุสุขทุกข์เกิดขึ้น ให้ระลึกออกชื่อถึงเราก็แล้วกัน พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนั้น กล่าวกันว่าท่านสร้างขึ้นเพื่อแจกสมนาคุณแก่ผู้บริจาคทรัพย์ สร้างอุโบสถในราวพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด และน่าจะมีการสร้างเป็นครั้งคราวต่อมาจำนวนไม่มากนัก ผงที่ท่านใช้ในการสร้างพระปิดตา มีผงปัทมัง อิทิเจ มหาราช พุทธคุณ และตีนิสิงเห การทำผงต้องทำในอุโบสถสำเร็จด้วยการลงโถม นอกจากนี้ท่านยังใช้ผงชันเป็นส่วนผสมอีกด้วย สำหรับพิมพ์ทรงพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูง แบ่งออกเป็นสามพิมพ์ คือ พิมพ์ชลูด พิมพ์ตะภาค และพิมพ์พนมมือ สำหรับหลวงปู่เอี่ยม ท่านมีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นที่รู้จักมาจนถึงทุกวันนี้ อาจมีมูลเหตุมาจากการที่ท่านได้สร้างพระปิดตา และตะกรุดมหาโสรสมงคลขึ้นมาแจกชาวบ้านในสมัยนั้น พระพุทธคุณของวัตถุมงคลที่ท่านสร้างขึ้นมา เป็นที่เลื่องลือในคุณวิเศษทั้งทางเมตตามหานิยม โชคลาภ แคล้วคลาด คงกระพันชาตรี เป็นที่โจทย์ขานกันตั้งแต่คนสมัยนั้นสืบมา จนคนรุ่นลูกรุ่นหลานในปัจจุบัน